สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีที่สู่ผู้สู่คน มาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขงพี่น้อง วันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 ได้อพี่น้องเด้อ เมื่อเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์พี่น้อง เลขมันออกกัน เลขบนออกกัน 39 เลขล่างออก 70 นี่ คนฝั่งโขงนี่เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าไปบ่ฮอดไปบ่ถึง เลขวิ่งเข้าตัวเน้น แต่ว่าจับคู่บ่เข้าไปบ่ฮอดไปบ่ถึง เลขล่างมันออก 70 เนาะ อันนี้มีแต่ 03 04 05 ไปเน้น 03 มันบ่เข้าหรอกพี่น้อง เพราะว่าเลขวินมันบ่มี 7 มีแต่ 60 น่ะเห็นบ่ เลขวินบ่มี 7 เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 0 เน้น 0 ก็เข้า 0 อยู่เด้นี่ เลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้อง เลขวิ่ง เพราะว่าเลขมันออก 70 เด้ จับคู่บ่เข้า เลขเพิ่นนั่น ยามเพิ่นจับตัวกันให้บัดบ่เข้าบ่มีมาเนาะพี่น้องนี่ 35 ยามบ่จับเข้ามาดีดี เข้ามาเทื่อละสามโตพุ่น ยามบ่จับ มันยามเพิ่นจับบัดบ่เข้า เอามาเบิ่งกันพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ดอก จันทร์ที่ 2 69 ลาวคนฝั่งโขง เบิ่งเลขวิน 9 6 0 2 4 เอา วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเพิ่นให้6กับ9เด้อพี่น้องเด้อ เอาเขียน6ก่อนโอ้ยยังกับตัวเดียวกัน6กับ9 9เข้ามา2งวดละ39 39เน้น6 60 62 64 90 92 94 ตัวกัน 2442นะพี่น้องเด้อ2442กลับด้วย ก็ยังมีเลขสามตัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขสามตัวคือเก่า อันนี้ตัวกันเพิ่นตรงนี้ สามตัว 864 792 ส่วนตัวเน้นนี่ 64 92ตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่น วันจันทร์ที่ 2 กุมภา 69 ลาวคนฝั่งโขง เลขวินนะพี่น้อง 96024 เพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 9 เพิ่นเน้น 6 60 62 64 90 92 94 เพิ่นเน้นให้ที่ 64 92 อันนี้กัน 24นะพี่น้องเด้อ ส่วนเลข 3 ตัวนี่ 864 792 พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ คันมักกะจัด บ่มักกะผ่านเนาะพี่น้อง ขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆครับผม เอามันหมานแง่งปังๆได้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม